ตัวก่อน
นี่กันนะ แม่นแกอันนี้แม่นละ
หอมไหมฮะ
อันนี้แม่น ลองนะ แต่นี่ก็น่าจะมีอยู่
โอ้ปลาละปลาละ ปลา
โอ้อันนี้แม่นนะบานเหรอดีนะ โอ้เคเด้อถ้ามันเป็นจีนะ
ลักษณะมันคล้ายกันเนาะ
แม่งหอม โดนพวกกินเห็ดเยอะ ตีหัวนะ
แม่นแล้ว
เบสฟอร์แข่งก็ด็อกเลย
ฮะ
ต้องเบสฟอร์แข่งก่อน
ไปแล้วครับ
สีร้อยสีนี้กิน โอ้เป็นที่หอมอย่างนี้นะเป็นที่หอมอย่างกินมันจะแห้งก็ได้เข้าไปตะกี้นะมันจะอ่อนหน่อย เนี่ยใส่เขาเนี่ยเขาจะเป็นเขานะ เนี่ยเห็นปะ นี่เป็นสายพันธุ์ด้วยนะถือว่านะ ไม่ใช่ ไม่ให้ถึงแม่ เนี่ยเด็ดลงมาแล้วเออมันคิว เนี่ย ให้บีมหาเลย
ผมเห็นหันด้วยนะอ๋อ เออ
มีนะ
อ๋อข้างกลางได้เนาะ
อืม อันนี้เตะจมูกภาพเนาะ
โอ้โห
โดนทำไมแข็งกักอันเนี้ย
โอ้โหของแท้เลยเนี่ย นี่มันเห็ดอะไรนะครับอันเนี้ย เนี่ยมันออกเยอะมากเลยเหมือนเห็ดเห็ดแดงเห็ดน้ำหมากหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า สีแดง ขาก็เป็นสีแดง เป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้ามันได้เบิร์นเบอร์นะกินไม่ได้ป่าแต่ มา ตัวนี้มันชุ่มชื้นอย่างเนาะเห็ดมันเลยออกสปายเห็ดอ่ะ
ครับ มันเป็นป่าแหมยางเนาะ
มันต้องเสียแล้วเรารู้ตัวเนี้ย
โอ้เชื้อรามดึงเต็มเลยน่ะ
เห็ดนะเข้า เนี่ยหาที่ก็แท้แบบนั้น
<laughs> ไม่ละ
ตอนนี้ถามมันแล้ว
หันไก่ที่แตะๆเนี่ยนะ ถ้าให้ไข่ห่านก็หัน แง่เนี่ยนะ
ไปมันก็